สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำผักบุ้งงอกนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทำเผื่อให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ ว่าวิธีทำผักบุ้งงอกของบ้านผมเนี่ยทำแบบไหน พอดีวันนี้ไปซื้อเมล็ดผักบุ้งมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เมล็ดผักบุ้งนี้ใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ลองทำดูนะครับ ใช้ของยี่ห้อไหนพอดีผมที่แถวนี้มียี่ห้อนี้มันสะดวกมันราคาไม่แพง110 บาทก็เลยลองซื้อมาทำ ลูกค้าสั่งไว้หลายเจ้าแล้วครับผักบุ้งงอก เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผมทำแบบไหนกัน ก็เอาเมล็ดที่เราเตรียมไว้นะครับ เอาเมล็ดผักบุ้งมาล้างก่อนนะครับ ผักบุ้งที่เราซื้อมาถุงนี้ก็1 กิโลนะครับผม นะครับแล้วก็ต้องมาล้างเมล็ดผักบุ้งก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็มาล้างเมล็ดผักบุ้งก่อน ล้างประมาณสัก 2-3 น้ำนะครับ ล้างซาวเหมือนซาวข้าวนะครับ ล้างสัก 2-3 น้ำนะครับ เมล็ดผักบุ้งที่เราล้างไป3 น้ำแล้วนะครับ นี่นะครับเราล้างไว้ครบ3 น้ำแล้วเมล็ดผักบุ้งของเรา เราก็แช่เอาไว้1 คืนนะครับ เมล็ดผักบุ้งที่เราจะเพาะผักบุ้งงอกนี่เราแช่ไว้1 คืนก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาใส่ในภาชนะเพาะนะครับ นี่นะครับเมล็ดที่เราแช่ไว้ครบ1 คืนแล้วนะครับนี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ครับเมล็ดผักบุ้งครับบางเมล็ดก็อาจจะมีแตกเมล็ดมาแล้วบ้างครับผมที่เราแช่น้ำไว้1 คืนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการ เพาะกันนะครับไปดูกันนะครับ เราไปดูขั้นตอนการเพาะเมล็ดผักบุ้งงอกของเรานะครับว่าเราเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนี่นะครับ นี่อุปกรณ์ของเรานะครับอันนี้ ปัจจุบันนี้ผมใช้ลังโฟมนะครับกล่องโฟม ในการเพาะผักบุ้งงอก กล่องโฟมนี่นะครับ จะช่วยในการทำให้ผักบุ้งต้น โตขึ้นมาต้นตรงไม่งอนะครับ เพราะว่าผักบุ้งก็จะอยู่ในกล่องโฟมของเราโตขึ้นมาขึ้นตรงสวย ลมไม่มีลมพัด ผักบุ้งให้เป็นต้นงอนะครับเมื่อก่อนผมใช้เนี่ยครับผมเนี่ยซื้อมาอันละ45 บาท ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับเมื่อก่อนผมใช้แบบนี้เหมือนกันเป็นถาดเพาะ โรยดินลงไป แล้วก็โรยเมล็ดลงไปมันก็งอกพอผักบุ้งมันงอกโตขึ้นมาปั๊บมันก็มีเอียง ขึ้นต้นไม่สวยอย่างเงี้ยนะครับ ก็นี่นะครับแบบนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วครับตอนนี้ผมก็ใช้แบบกล่องโฟมแทน นะครับเพราะว่ากล่องโฟมนี่พอดีผม ไปขับรถผ่านร้าน ซูชิ ร้านในเพชรบุรีนะครับชื่อร้านอร่อยซูชินะครับต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับเพราะว่าที่เขาได้ให้ผมมาผมไปขับผ่านแล้วผมเจอเขาซ้อนตั้งเอาไว้สูงๆผมก็เลยแวะถามว่า เขาขายไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขายนะครับเขาให้ฟรีให้มาขนเอาไปเลยก็เป็นความโชคดีนะครับเผื่อ ที่บ้านใครจังหวัดไหนของใครที่ว่าอยากจะทำไว้ปลูกต้นไม้ไว้เพาะถั่วงอกหรือว่าอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างนะครับ ก็ลองไปลองสอบถามได้นะครับเขาให้ฟรีเป็นกล่องที่สวยงามเหมือนกันเป็นกล่องของซูชิที่เขาส่งพวก ของสดมาให้กับร้านค้านะครับ ครับนี่วัสดุปลูกของเรานะครับ ที่เพาะนี่เป็นดินนะครับ เป็นมูลไส้เดือนครับผม อันนี้เป็นมูลไส้เดือนล้วนๆเลยนะครับ ผมเพาะด้วยมูลไส้เดือนเพราะว่าต้นผักบุ้งงอกก็จะออกขึ้นมางอกขึ้นมามันสวยดีมันอวบสวยนะครับ ผมต้นตรงงามนะครับ ผมเนี่ยดูได้นะครับ ผมใช้มูลไส้เดือนหมดเลย เป็นมูลไส้เดือนล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้ผสมอะไรเลยครับผมลองทำดูได้นะครับ ขั้นตอนการเตรียมมูลไส้เดือนของเรานะครับ ผมก็จะรดน้ำให้มูลไส้เดือนของเรามันชุ่มก่อนนะครับ แต่อย่าให้มันแฉะมากนะครับ ให้มันชุ่มแบบว่า อมน้ำนะครับ ผม ให้ดินเราอมน้ำอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราเพาะ เมล็ดถั่วผักบุ้งลงไปเนี่ย อีกประมาณ2 วันเราถึงเปิดก็จะให้มีความชื้นในดินหน่อยนะครับ ผม อย่าให้ดินมูลไส้เดือนของเรามันแห้งนะครับ ครับผมเราพรวนดินเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเอาเมล็ดผักบุ้งเนี่ยนะครับ โรยลงไอ้มูลไส้เดือนที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเนี่ยมาดูนะครับ ก็โรยให้ทั่วๆนะครับ ผม ทั่วๆอย่าให้เมล็ด ไปจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งมากมาย โรยให้เมล็ดมันไปทั่วๆก่อนนะครับ ทั่ว เรียบร้อยนะครับ นี่เราโรยเมล็ดผักบุ้งเรียบร้อยแล้วครับ นี่เราก็มาเอามูลไส้เดือนโรย ปิดหน้านะครับ บางๆ ไม่ได้หนามากนะครับ โรยปิดบางๆเอาไว้นะครับ โรยด้วยนะครับโรยกบเมล็ดบางๆนะครับ เราก็มารดน้ำฉีดน้ำนะครับ ให้ชุ่มๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องแฉะนะครับ ผมให้มันชุ่มๆอย่าให้ดินแห้งนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เราโรย ดินลงบนเมล็ดผักบุ้งอีกรอบหนึ่งบางๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนก็คือเรามาปิดฝา นี่นะครับ ฝาที่ผมปิดลังไว้นี่ผมเจาะรูเอาไว้นะครับ เพราะว่าให้ระบาย อากาศออกระบายนิดหน่อยครับผมไม่ให้มัน ชื้นมากครับผม นี่นะครับ ขั้นตอนของเรา นะครับปิดฝาเสร็จเราก็เอาผมก็เอานี่นะครับผ้ากระสอบปิด บังแสงเพราะว่าผักบุ้งงอกของเราเนี่ยไม่ได้ต้องการแสงนะครับช่วง 2-3 วันแรกนี่เขาไม่ได้ต้องการแสงนะครับผม นะ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับผมแล้วเดี๋ยวอีกประมาณ2วันเดี๋ยวเราพามาเปิดดูนะครับ อีก2วันเราก็จะมาเปิดดูว่าเป็นยังไงบ้างความคืบหน้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ